สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องบุญธรรมสีแสงนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับได้ยินข่าวดีนะครับ น้องภูผานะครับ คุณตานะครับ เพิ่นไปเก็บเห็ด เพิ่นได้แวะมาบอกนะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณป้าแสงนะครับป้าแสงเพิ่นก็ขายเนื้ออยู่ที่ผู้แกบนะครับแอดมินก็ดีใจนํนะครับ เพราะว่าจะได้ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับน้องภูผานะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้เพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ เข้าไปติดตามนำกันเด้อครับเด้อ
มาจากขายเนื้อก็รีบมาเลยแม่นบ่
แม่นแล้วค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าสิมีแนวมาแจ้ง FC
มีแนวมาแจ้งค่ะ FC
แจ้งเลขเลขบ่เลขผู้ใดค่ะ
อันเลขน้องภูผาค่ะ
โอ้เจ้าขายเนื้อบ่
ขายเนื้อ พอดีนั่งอยู่เนาะกำลังนั่งขายเนื้ออยู่
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ตากับยายของภูผาค่ะ เพิ่นขี่รถมา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นไปเก็บเห็ดมาเพราะว่าช่วงนี้เห็ดบ้านเรากำลังออก เพิ่นก็เลยไปเก็บเห็ดมาเพิ่นละแวะแหมค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ร้านเพิ่นนั่งเห็นเรานั่งอยู่
หน้าฝนเนาะเห็ดก็หลายเนาะคนก็พากันไปลังขึ้นภูเนาะ
แม่น เห็ดหลาย แม่นค่ะ เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ได้มาเต็มกะตาเต็มกระบุงเลยล่ะค่ะ
อืมได้หลายแม่นบ่
ได้หลายจ้ะไผไปก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ด เอ่อ เขาเอิ้นเห็ดรวมเนาะ
เห็ดรวม
แม่น
ก็สิมีหลายเห็ด
เห็ดระโงก เห็ดนาดำนาแล เห็ดก่อพวกนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ หน้าดำก็มีบ่
มี เพิ่นว่าเดะ
เอาเห็ดหน้าดำโอ้เห็ดถ่าน
แม่น
โอ้คิดออกแล้วเห็ดถ่านพี่น้องเห็ดถ่านก็แซ่บอยู่เดะนะคะ
แซ่บอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็คันผู้ใดไปเก็บเห็ดก็ต้องเป็นมืออาชีพแหน่จักหน่อยเด้
ใช่ รู้แหล่ง
เพราะว่าอืม
จั่งป้าแสงนี่ไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าบ่รู้ บ่รู้แหล่งนำเพิ่น
ต้องรู้ว่าเห็ดที่กินได้และกินไม่ได้
ใช่
ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ
ค่ะ
นะคะ FC เอ้ามื้อนี้คือว่า FC FC ก็ให้ตามอยู่เด้อประแสงของช่องเจ๊ตังเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า อ่า ตามน้องภูผาให้หน่อย
แม่น ป้าแสงลงก็เพิ่นก็บอกให้ตาม
อืม
พอดีเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังบุญ เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นแวะมาหาเลยเมื่อวาน
ค่ะ
นะคะ นั่งอยู่
ขายของอยู่เป็นบ่
แม่นค่ะ พอดี เอ่อ หลังจากที่เราไปติดตามแนวทางอยู่อุดรมาเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้มาเปิดร้านไหมค่ะ เพิ่นก็เปิดขายหลังสิม
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ไปทำหน้าที่เป็นแม่ค้าค่ะ
อืม อ่าขายของแล้วบัดนี้เพิ่นโลดแต่มาบอก
แวะมาบอกว่า อั่น ภูผาบอกแล้วเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมผู้ผาบอกแล้วเด้อ
แม่น เพราะว่าภูผาน่ะ น้องไปอยู่อีกบ้านหนึ่งที่เป็นบ้าน อ่า ปู่ย่าตายายเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่นำตาที่เพิ่นเคยอยู่นำ
ค่ะ
อ่า เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ปกตินี่เพิ่นสิอยู่นำตากับยายเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็ผู้ใดก็อยากคนเด็กน้อยเป็นตาฮักเนาะเพิ่นก็อยากญาติกันเลี้ยงเว้าง่ายๆซะ
แม่น
ค่ะ ที่แรกเพิ่นว่า
ลูกหลานเนาะ
ได้มาอยู่พี่แล้วล่ะบ่ได้ไป สักพักแต่ว่า เขาบ่ให้มาเพราะว่า
แม่น เพิ่นเอาไปแล้วเด้อ
ซุมตา
บ่ได้มาพี้ เพิ่นว่า
ค่ะ ซึ่งเราก็ไปตามตลอดเนาะบางเทื่อก็บ่เจอเนาะค่ะเนาะ
แม่น บ่ค่อยได้เจอเลาเดะค่ะ เพราะว่าน้องไปโรงเรียน
ค่ะบัดนี้รถตาเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ป้าแสง
ตาเพิ่นมาแล้ว อั่น ที่แรกเพิ่นทักเนาะ เพิ่นใส่ชุดคลุมกันฝนน่ะแหม
ค่ะ
จำเพิ่นบ่ได้
อืม
เอ้า โอ้ พอไปย่างไปใกล้ใกล้เลยว่า อั่น ตาเป็นตาของน้องภูผา เป็นจั่งใดตา โอ้ เพิ่นนั่นบอกแล้วเด้อ เพิ่นว่า
บอกแล้วว่าติ
เพิ่นนั่นบอก อั่น แล้วเด้อ บอกร้านค้าว่าซั้นเขาแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าซั้น ก็เลยบอกมาพี้เพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นว่า
แสดงว่าน้องนี่เพิ่นไปบอกร้านค้าแล้วแม่นบ่นี่
แม่นบอกร้านค้าที่อยู่หม้องเพิ่นอยู่
โอ้
เพิ่นแล่นไปบอกเขาเลยเลาว่าน่ะ
ตื่นมาแล่นไปบอกเขาเลย
แม่น บอก
บ่แม่นร้านที่ว่าอั่นจะได้กินขนมฟรีน่ะบ่
จัก
ถูกเลขได้กินขนมฟรีน่ะแหมที่เลาว่าน่ะ
ย้านแม่นอยู่จ้าเออ เพราะว่าถ้าบอกถูกน่ะเขาสิให้ขนมฟรี ย้านแม่นร้านนั้นอยู่
ค่ะ
เพิ่นสิว่าเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่น เพิ่นแล่นไปบอกแล้ว
แล่นไปบอกแล้ว
แม่นค่ะ
ก็เห็นแต่ยายเลาว่าเนาะ
อืม
ว่าน้องภูผาเพิ่นเวลาไปนี่จะแวะร้านนี้ประจำ
แม่น เป็นร้านขนม คงเป็นร้านขนมประจำเลาอยู่ในหมู่บ้านน่ะ
ร้าน อาจจะเป็นร้านค้าแบบเบ็ดเตล็ดทั่วไปแหล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ขายพวกขนมอิหยังเครื่องดื่มอิหยังนี่ล่ะตามบ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ
แม่นตามบ้านนอกเราค่ะ ธรรมดาเด็กน้อยเพิ่นก็เลิกเรียนเลิกหยังเพิ่นก็สิแวะขนมอยู่แล้ว
ร้านนี้นี่เพิ่นมีโชคประจำแม่นบ่
ได้ยินยายว่าจั่งซั้นเดะจ้ะ
อื ม
แล้วก็เวลาเพิ่นมีโชคเพิ่นก็สิให้ขนมภูผา
อืม
กินฟรี
ก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าคันบอกโชคถูกนะคะเพิ่นก็จะให้กินขนมฟรีน้องนี่ได้กินขนมอยู่เรื่อยแม่นบ่ร้านนี้ค่ะ
จ้ะ แม่น เพราะว่าเลาบอกถูกดู๋อยู่เดะเนาะค่ะเนาะ เป็น อั่น ช่วงของแกที่ถูก ช่วงที่หลุดก็มีบ้างคือกัน
เพิ่นบอกตัวใดคะป้าแจง
เพิ่นบอกบ่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกสอง สองตัวหนึ่งเดะ
สองตัว
แม่น
ค่ะ
เพิ่นบอกสองหกค่ะ สองหก ตัวเดียว
สองหก
ใช่
ตัวเดียวเลยแม่นบ่
ตัวเดียวค่ะ
อ๋อคุณพ่ออั่นคุณตาเพิ่นมาเพิ่นเลยว่าจะได
เพิ่นนั่นน่ะบอกแล้วเด้อว่าซั้น แล่นไปบอกร้านค้าว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกทางพี้เออ
อื
บอกแล้วบอกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ม ค่ะ
บอกให้ซื้อเด้อเพิ่นว่า
ซื้อเด้อ
อืม ภูผาบอกแล้วเพิ่นว่า
ซื้อตัวใดป้าแสง
สองหก
สองหกค่ะ FC
ค่ะ FC ก็อย่าลืมกลับนะคะ
ตัวเดียวหางเดียวเลยติ
ตัวเดียวหางเดียว สองหก เราก็หกสองแหน่ แล้วก็บางเทื่อหกก็ระวังเด้อค่ะเป็นเก้า
หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาแค่สองตัวเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
กลับหัวขึ้นนำ
แม่น กันไว้ค่ะ FC
สองหกหรือว่าสองเก้าเนาะป้าแสง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะน้องภูผาให้แล้วนะคะ FC สองหกหรือว่าสองเก้านะคะ อ่ะ
ป้าแสงบ่ได้สอบเพิ่นเพราะว่าผู้ใดมาบอกยายมาบอกบ่หรือว่าผู้ใด
บัดนี้ ถามเพิ่นบ่ว่าผู้ใดมาบอก มันแม่นยายอั่นแม่ใหญ่บัวบ่รึจั่งใด
อัน อันนี้ป้าแสงบ่ได้ถาม แต่ว่าเพิ่นบอกจั่งซั้น เพราะว่าเพิ่นฟ้าว ตานั่น ก็เลยบ่ได้คุยกันโดน
อ๋อ
เพราะว่าฝนมันรินแหมค่ะ ฝนมันรินตอนที่ว่าเพิ่นมาจอดบอกอะ เพราะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็ฟ้าวเอิ้นเลยเดะ
อืม
มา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 ภูผาบอกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ สองหกเนาะป้าแสงเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวหางเดียวเด้อพี่น้องสองหกอาจจะเป็นสองเก้าก็ได้นะคะ น้องภูผา
เพราะปกติก็เป็นยายเพิ่นมาบอกเนาะ อันนี้เราบ่รู้ค่ะ
ค่ะ
บ่ละ เพราะว่าเราบ่ได้ถาม
แบบว่าอันช่วงเมื่อกี้เราไปอุดรเนาะเพิ่นอาจจะคิดฮอดเราเนาะว่าเราบ่ไปหาแล้วบ่เจอเพิ่นที่แรกเราว่าจะไปอยู่แม่นบ่
อืม แม่นค่ะ
เราก็เลยเดินทางไปอุดรค่ะ FC
โดยกะทันหันเนาะ
แม่น
ฟ้าวไปตาม
แล้ววันนี้เพิ่นไปเก็บเห็ด
งาน แม่น เพิ่นเลยแวะมาบอก
แวะมาบอกป้าแสงนะคะ ซึ่งป้าแสงนี่อยู่เอ่อขายเนื้อเนาะ
ค่ะ
ขายเนื้ออยู่เป็นทางผ่านพอดีพี่น้อง ถือว่าโชคดีเด้ มาเพิ่นก็เลยบอกเลยว่า ว่าจะได้กับป้าแสง
มา มานี่มานี่เพิ่นว่าจั่งซี้ น้องบอกแล้ว น้องบอกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ภูผานั่นบ่ตา แม่นแม่นเพิ่นโทรมาบอกว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นไปบอกร้านค้าอยู่ที่เพิ่นซื้อขนมประจำน่ะ
อื ม
เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นฝันแล้ว ฟ้าวแล่นไปบอกร้านค้าเลยน้อยน้อยน่ะ
ตัวใดป้าแสง
สองหก
สองหกนะคะ FC ตัวเดียวหางเดียว
จ้ะ ตัวเดียวค่ะ
น้องภูผาบอกสองหก
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกสามตัวนะครับเนาะ
บ่ค่ะ บอกสองตัว
อืมปกติน้องภูผาเพิ่นจะบอกสามตัวนะครับ
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เพิ่นบอกสองตัวเด้อค่ะ
อืมแต่แค่สองตัวนะครับเนาะ
ผู้เธอเพิ่นจะบอกเอ่อสามตัวเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นสองช่วงเด้เฮากะบ่แน่ใจว่าช่วงสุดท้ายเฮาจะได้ไปบ่วันนี้เป็นวันที่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
จ้ะ
โอ้ก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ แต่ว่าคันเฮามีโอกาส
เราก็อาจจะไปตามอีก
จะไปตาม จะไปตามเนาะเทื่อเพิ่นฝันใหม่
ใช่ค่ะ แม่น
ก็เพิ่นให้สามตัวนะครับเนาะ
แต่ว่าความฝันนี่บ่รู้ว่าเพิ่นฝันหยังเนาะ
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ พอดีป้าแสงบ่ได้ถามตา เพราะว่าลักษณะเพิ่นรีบนำอือ
ด่วน
เพิ่นด่วน ก็เลยคิดบ่ทัน เพราะว่าดีใจที่เพิ่นบอกว่าได้แล้ว
อืม
ก็เลยคือว่า เออ ได้ ได้ตัว ตัวเลขที่น้องบอกแล้วก็
เพิ่นบอกว่าจะได้ได้แล้วได้แล้วบ่
แม่น ฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นบอกเขาแล้ว เพิ่นว่าตัวนี้เด้อว่าซั้น
ค่ะ อ่ะ
ไปเจอเพิ่นมื้อใดป้าแสง
เมื่อวานค่ะ
เมื่อวานเนาะครับเนาะ
เพิ่นมาเก็บเห็ด เพิ่นเลยแวะบอก
อืม ครับ
ค่ะ
ได้ตัวเดียวพี่น้อง
เพิ่นไปเก็บเห็ดผาลีพุ่นแหล้วเนาะ
สองหก
ค่ะ
พอดีทางผ่านนะครับอ่ะเป็นตัวเลขของน้องภูผานะครับ น้องภูผาบอกว่าสองหกโตเดียวแต่ว่าให้กันไว้เนาะครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะคะ FC มาแล้วพี่น้องลงพิมพ์พิมพ์มาแล้วพี่น้องอ่ะสำหรับตัวเลขเนาะประแสงเนาะเอาย้ำเนี่ยประแสงเพิ่นว่าจังไดเกาะ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นว่าได้ตัวนี้เด้อว่าซั้น 26 นี่ล่ะค่ะ ตัวเดียวแต่เราต้องไปกลับด้วยนะคะ
ก็คือว่าตานี่มาบอกป้าแสง
ค่ะ
บอกว่าได้แล้วได้แล้ว
ค่ะภูผาบอกแล้ว
เห็นบ่ ผู้ผาบอกแล้ว
ค่ะ
บอกก็คือสองหกเนาะค่ะเนาะ
26 ตัวเดียว
ก็คือบอกตัวเดียวที่วงไว้ในสีแดง ส่วนตัวอื่นเนี่ยคือจะเป็นตัวรองเด้อพี่น้องก็จะเป็นหกสองหรือว่าเก้าสองหรือว่าสองเก้าเนาะป้าแสงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ให้กันไว้นะครับอ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของน้องภูผานะครับก็เลยรับอีกทอดหนึ่งจากป้าแสงนะครับจากคุณป้าแสงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ป้าแสงก็นำข้อมูลเนาะค่ะ ของคุณตาคุณยาย
ครับ ครับ
ของน้องภูผามาแบ่งปันกับ FC ค่ะ
อ่ะก็รอแป๊บนึงนะครับถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปหาน้องภูผานะครับรอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง 3 ตัวของน้องภูผานะครับอาจเพิ่นจะให้แนวทาง 3 ตัวนะครับ
สามตัวนี้เดี๋ยวให้ FC พิมพ์รอก่อน เราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ครับแม่นอยู่ครับเพราะว่า
ไปตามให้เนาะ
เพราะว่า
นะคะ
น้องภูผาเพิ่นก็อยู่อีกอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ไปก็บ่ค่อยเจอมันบ่แน่นอนนะคะ FC แต่ว่าที่แน่ๆเฮาได้แล้วมื้อนี้ป้า
ครับ
เราได้แล้วสองตัวเอาก่อนค่ะ
แสงบอกว่า
ครับ
สองตัวเนาะป้าแสงเนาะ
แม่น เอาสองตัวที่เป็น 26 นี่ล่ะค่ะก่อน
เอาสองหกไปก่อนนะคะ FC ส่วนสามตัวให้พิมพ์รอก่อนนะคะ น้องภูผา